ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะมาทำการยืนยันแพ็คตำนานแพ็คใหม่นะผมที่จะมาเปิดในวันนี้หลังเกมอัปเดตนั่นเองนะครับ ก็ จะมีอะไรเข้ามาบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย สายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ โอเควันก็มาเริ่มในส่วนของ ทองกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็หลังจากวันที่ ห้า ตุลาคมนะผมจะมีการปรับเปลี่ยนราคาทองในเกมนะทุกคน แต่ยังไม่ได้ระบุมานะครับว่า จะถูกลงหรือแพงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของราคาทองในเกมนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมได้ประกาศไปแล้วนะครับ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหลังจากวันที่ ห้า ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะถูกลงหรือแพงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของราคาทองในเกมนั่นเองนะครับ และมาดูในส่วนของแพ็กกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คของตำนานนะครับก็คือ ตำนาน Epic รูปแบบใหม่นะครับก็ตรงตามที่ผมได้คาดการณ์ไว้เป๊ะเลยนะครับนั่นก็คือแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ก่อนนำทัพโดยยอนครับนะผมในตำแหน่งของ เอส เอส กองหน้าตัวต่ำนั่นเองนะครับต่อด้วยคาเลสปูโยตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นั่นเองนะครับและคนสุดท้ายก็คือเดโก้ตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือ เอ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ก็เป็น สาม ตำนานรูปแบบใหม่ของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์ Club Selection นะครับก็ ยังเป็นในส่วนของแพ็คไบเออร์เลเวอร์คูเซนอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่า ฟีเจอร์ของรูปแบบนี้นะครับหรือว่า Club Selection นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีก็คือในวันจันทร์นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูในวันจันทร์นะครับว่า จะมีแพ็คไหนมาให้เปิดกันบ้างก็เดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้เลยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ ฟีเจอร์ของ Player of the Week นะครับก็เดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้อีกทีในช่วงบ่ายแล้วกันนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
นะคัรับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ
บ
ไลน์แอดนี้ได้เลยสายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ